ครับสวัสดีครับวันนี้นำเสนอเจอใช่ไหมครับวันนี้นำเสนอตัวเช็คซ่อม แอร์บ้านนะครับ มีปัญหาเปิด พัดลมคอยล์ร้อนทำงานคอมเพรสเซอร์ มันเหมือนสตาร์ทไม่ออกนะครับ ตัวนี้ก็แกะฝาไว้แล้วนะครับ Concorde หรืออะไรนะครับยี่ห้อ คอมเพรสเซอร์ก็เป็นของมิตซูบิชินะครับ โรตารี่นะ โอเคเรามาดูการกัน ตัวนี้มาจับกระแสตัวนี้ สีเหลืองนี่นะจะมีสายไฟละลายอยู่นะตัวนี้ สายไฟละลายอยู่ตัวนี้ตั้งเป็น20 แอมป์ เปิดแอร์กันนะครับ
ลูกสาวเรียนมหาลัยยังเนี่ย
ยังครับ
อ๋ออยู่ม
ม.6 ครับ ผมก็ตอนนี้จะเปิดยากหน่อยโอเค โอ้ กระแสเกินมั้งเนี่ย ตัดแล้วนะครับ ไม่ทันแล้ว พัดลมหมุนนะรอแป๊บนึง ขึ้นแล้ว23 แอมป์นะครับ สตาร์ทไม่ออก โอเคพัดลมหมุน ปิดเบรกเกอร์เลยนะครับ โอเค cap run ก็25 ไมโคร 440 โวลต์นะครับ AC ตัวนี้เดี๋ยวนะ cap run สีน้ำเงินนะครับแดงสตาร์ท เหลืองเป็น common นะครับ ตัวนี้หลวมนะ contact สายละลายนะครับเดี๋ยวตัวนี้ต้องย้ำหางปลาใหม่นะครับ แต่เดี๋ยวขอเช็คโอห์มคอมเพรสเซอร์ก่อนนะครับแล้วก็วัด cap run ก่อนนะครับ ไมโครแห้งไหม ถอดสาย เช็คโอห์ม คอมเพรสเซอร์ก่อนนะครับ เป็นดิจิตอลนะครับตั้งเป็นโอห์มต่ำ วัด run กับสตาร์ท run สตาร์ทไม่ขึ้น run กับ common Common ขึ้นนะฮะ 2.7 นะครับ สีแดงไม่ขึ้นนะ เดี๋ยววัด common กับ สตาร์ทนะครับ วัดสตาร์ทกับ common ก็ไม่ขึ้นนะครับ โอเค คอมเพรสเซอร์ น่าจะมีปัญหาต้องดูหัวหลักคอมนะครับ อันนี้ arc อยู่นะครับ น่าจะละลายหรือเปล่านะครับต้องรื้อดูครับ แกะฝาครอบออกกัน ขอลืมแป๊บหนึ่งครับ ไม่สะดวกมือเดียว อ๋อ ลืมไป วัด คาปาก่อนครับ ไมโครดูก่อนนะครับ ไมโครแห้งไหม 25.2 นะครับ ไม่แห้งนะครับ โอเค ต้องดูหัวหลักคอมนะครับ โอเค ตอนนี้แกะฝาครอบออกนะครับ คีมมันออกนะครับ มาดูด้าน ในนะครับ โอเค สายสีแดงที่เป็นสตาร์ทนะครับ หางปลานี่ละลายนะครับ arc นั่นเองนะครับ ตัวนี้ overload ตัดนะตัวนี้ overload โอเค ต้องทำความสะอาดแล้วก็ย้ำหางปลาใหม่นะครับ น่าจะยังจะวัดโอห์มดูก่อน น่าจะ spark เฉยๆ arc นะฮะเกิดจากความร้อนนะฮะ วัด run กับสตาร์ทแล้วกันทีเดียว โอเค ตรงนี้นะสีแดงกับน้ำเงินนะครับก็มองเป็นสาย โทษที ต้องวัดเป็นโอห์มครับโทษที ตั้งเป็นวัดคาปาอยู่ ขึ้นแล้วไม่ขึ้นว่ะ ตัดอยู่นานแล้วนะ ไม่ขึ้นว่ะ เดี๋ยวเราต้องขูดกันนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดด้วยกัน โอเคนี่ใช้คัตเตอร์ขูดทำความสะอาดนะครับ ขัดนั่นแหละ วัดโอห์มอีกทีนะครับ 9.8 นะครับ แล้วก็วัดรั่วลงโลหะด้วยนะรั่วไหม ก็ไม่รั่วนะครับวัดลงโครงนะครับไม่รั่ว โอเค หัวหลักคอมละลายนะครับ ก็คือละลาย2จุดตรงแม็ก ด้วย โอเค เตรียมหางปลากัน โอเคนั่นหางปลานะครับประกอบสายนะครับที่ ตัว L นะครับ ขอย้ำใหม่กัน ใช้หางปลานะตัดแล้วก็ย้ำหางปลาใหม่ น่าจะ หายนะครับเดี๋ยวลองดูก่อน โอเค นี่ก็ย้ำหางปลาแล้วนะครับ สีเหลือง คอมมอนก็ย้ำแล้วนะครับ โอเคนี่ก็เสียบกลับที่นะครับ โอเค เสียบหางปลาไปนะครับ แล้วครอบฝาอีกทีนึง โอเค ขันน็อตยึดที่นะครับ
ลูกสาวเขาไปทำยังไงถึงโดนชิงโทรศัพท์อ่ะเห็นช่างแมว
อ๋อเขายืมครับ
อ๋อ
โอเคนี่
มันมาแบบแผนยืมเหรอ
ใช่ครับ
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชายครับ
โอ้โหอันตรายมากเลยนะ
นี่ครับเสร็จครับ start run common นะครับ ย้ำใหม่แล้วนี่ เขา
เดี๋ยวนี้บางทีมันผ่อน0%ก็มี
ครับ โอเคเปิดใหม่ฮะ
นี่คนช่างเปิดแล้วทำไมง่ายจังเลย
<laughs> ก็ทีเดียวอยู่นะครับกดตรงๆนะครับ
กลัวช่างอ่ะ
โอเค รอหน่วง
กลัวหมอ
ปิดเบรกเกอร์แล้วเปิดใหม่รอหน่วง3 นาที แล้วสายหลุดว่ะ ไฟคอมขึ้นกัน อ้าว Auto รอแป๊บนึง นี่ปกติเปิดมันทำงานเลยนี่ครับใช่ไหม
ค่ะ ได้พอตึ๊กก็มาเลย
สายหลุดหรือเปล่าเดี๋ยว ตอนนี้ยังไม่ทำงานเลยแป๊บหนึงนะวัดไฟดูกัน โอเครอหน่วง3 นาทีนะเมื่อกี้
มาเปิดนู่นเปิดนี่
กระแสอยู่ที่ 4.6
พูดอยู่แต่คอมเสียคอมเสีย
4.5 ครับ
ไปเฉยเลยค่ะไม่เป็น
อ๋อก็ ก็ความเสียแหละแต่ต้องเช็คไอ้หัวหลักคอมด้วย
คอม เออ
เช็คสายไฟด้วย
นั่นแหละเขาไม่เป็นนะคะ
อ๋อ
เขาคิดจะเปลี่ยนแต่ไอ้ cap อย่างเดียว
อ๋อจะเปลี่ยนแคปรันอย่างเดียว
แต่พอ เออพอเช็คแล้ว cap ยังดีอยู่อ่ะ
ครับ
ใช่เขาพอตัวแคปเขาเปลี่ยน
5 แอมป์น่าจะโอเคอยู่ครับ
เสียคอมเสียก็เลยเปิดเครื่องฟรีเราก็เลย
โอเค
ให้เขาไปค่าเปิดเครื่อง300
ครับ
พอเขาไปแล้วก็เลยอ้าวบอกพี่สาวอุ้ยลองโทรหาช่างแมว
คำสั่งขาคอยก็นี่นะฮะ คอยก็226 โวลต์นะ โอเคใช้ได้ หนาวแน่นอน
เย็นแล้วเย็นแล้วสุดยอดจริงๆอืม
ครับ เจ้าของแน่นอนหนาวแน่นอน อีกทีครับ
แล้วถ้ามีเวลาก็
โอเคแค่นี้
เดี๋ยวพันไปเอานะเอาแบบถุงอะ
ครับ
ที่ช่างเคยลงไว้อะ
ครับ นะครับ ใช้ได้ครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆไปต่อไปครับหวังว่าช่างแมวจะช่วยท่านได้นะครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับรับชมงาน อันนี้ใช้มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
30 ปี
อ๋อ30 ปีนะครับ อ๋อทนมากนะครับทนมากก็เป็นก็เหมือน กับแอร์รุ่นใหม่นะกินไฟน้อยนะครับ
30 ปีแล้วก็เสียแค่ครั้งแรกที่ช่างแมวมาซ่อม 18อะเปลี่ยนไอ้ตัว
อืม ครับ
cap ให้อ่ะ
ครับกินไฟแค่5 แอมป์เองเพราะเป็น
เหรอ
โรตารี่เหมือนคอมรุ่นใหม่แหละครับตอนนี้
ประหยัดด้วยเออนั่นแหละนั่นแหละ
ครับ คอมประหยัดไฟด้วยนะมิตซูเหมือนกัน
ฮะ
คอมเพรสเซอร์เป็นมิตซูบิชินะ ใช่กินแค่5 แอมป์ ก็เป็นรุ่นใหม่แล้วครับ
อืม